สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทาง มาหาปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะพี่น้องครับ พามารับชมนำกันเนาะครับว่าผู้ใหญ่ใจดีครับเพิ่นย้ำมาให้หรือยังเนาะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวพาเข้าไปหาปู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศก็เงียบด้วยพี่น้องนะครับท้องฟ้ามืดครึ้ม นะครับท่านผู้ชม ด้านพุ่นนะครับเป็นศาลปู่ดำนะครับพี่น้อง ครับศาลปู่ดำครับเห็นเห็นบ่พี่น้อง ครับ อยู่ด้านพุ่นนะครับเนาะ ครับ ครับศาลปู่ดำนะครับสาธุนะครับผม เดี๋ยวยางพาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้ตัวเลขนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจังเข้าไปหาปู่พี่น้องเนาะครับผม พามารับชมนำกัน นะครับว่าจะได้ตัวเลขบอ เนาะครับพี่น้อง ว่าผู้ใหญ่ใจดีโทรมาย้ำปู ชุดไหนเนาะครับ บรรยากาศเงียบดีท่านผู้ชม ครับ นะครับด้านโน้น นะครับผม อืม
มันเป็นแมวของย่าคำแสง
ท่านผู้ชมฟังนำกันปูเพิ่นว่า
องค์ที่เจ็ดกสิมาอยู่แต่ภารกิจบ่ทันแล้ว
อืม ครับ
ภารกิจบ่ทันแล้ว คึดฮอดอยู่คึดฮอดมวลมนุษย์อยู่ว่าซั่น
ขึ้นฮอดอยู่บ่ขะหน่อย
อันคิดว่าอั่นเพิ่นเว้าส่งมาให้พ่อได้ยินอยู่ในหูเด้อ
อืม
คึดฮอดมวลมนุษย์ถ้าเอาโชคเอาลาภอยู่เพราะว่าคุยกันแล้วตั้งแต่มื้ออาบน้ำเกลือว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น
ก็ว่าสิมาเอาโชคเอาลาภมาให้ลูกให้เต้าของพ่อนี่ละ
อืม อืม
แต่ว่าภารกิจก็บ่ดนบ่นานดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
สิมาอยู่สิมาให้โชคให้ลาภ แต่ว่าลูกเต้าเขามานั่งท่าแล้วเด้อผู้ขา ลูกเต้ามานั่งท่าแล้วมานั่งท่าองค์ที่เจ็ด
อืม
ก็ฮู้ว่าองค์ที่เก้าภารกิจเพิ่นยากคัก
อืม อืม
บาดนี้บ่ไหว
อุ้ยเอาเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ตื่นมา
ก็เลย เลยเอิ้น
มัน
บ่ครับแม่
ตายมันตี
<laughs> ทายพี่แหละทายตะขาวขาพ่อคนพี่แหละ
เอิ้นภารกิจ ภารกิจขององค์ที่เก้า ให้องค์ที่เจ็ดไปซอย แต่ว่าคันซอยแล้วก็สิให้เพิ่นกลับมาซอยมวลมนุษย์คือเก่า แต่ว่าขอเวลาให้เพิ่นแหน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อื
องค์ที่เจ็ด
อืม
ขอเวลาให้เพิ่นแหน่
อืมครับ
เพิ่นภารกิจเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิกลับคืนมาหามวลมนุษย์ มวลมนุษย์ก็ท่าอยู่นี่ล่ะ ท่าอยู่ภูมิของพ่อ พ่อก็อยากให้ลูกให้เต้าได้ อยากให้สิบบ้านซาหาบ้านลือให้ลูกให้เต้าได้ซะก่อน ภารกิจก็ขอนิมนต์เด้อว่างไว้ซะก่อนบ่น้อว่างไว้ซะก่อนบ่น้อ
แล้วแต่เพิ่นท่านเทวดา
ปู่ฤาษีกันหิวคุน้ำเด้มาให้ลูกให้เต้าได้บาดนี้
เกี่ยวมาหยังปู
อืม
น้ำมนต์กับปู่ก็เฮ็ดให้ลูกให้เต้าแล้ว
เอาฟังเอาน้ำกันเด้อท่านผู้ชม
ก็เอาโชคเอาลาภมาให้เขาจ้าให้เต็มคุนั่นเขาก็สิพอได้อยากได้
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะเดี๋ยวไปหาปูน้ำกันพี่น้อง นะครับ อ่าทางแม่เพิ่นว่าให้ทายสำนีเด้อพี่น้องนะครับเนาะกับเพิ่นว่าให้ทายสำนี นะครับปูเพิ่นบอกมาว่าแปดศูนย์สองครับท่านผู้ชมครับ แปดศูนย์สอง กับว่าเลข เจ็ดห้าอยู่หน้าเอิก ครับพี่น้อง แปดศูนย์สองกับเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับเนาะครับ เดี๋ยวเขาไปหาปูน้ำกันท่านผู้ชมนะครับเนาะครับ ทางพวกแม่เพิ่นว่าให้ให้ทายสำนีพี่น้องนะครับเนาะ ครับก็ไปฟัง เพิ่นก็ได้ยินมา สำนีพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปหาปูท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมครับปูเพิ่นอยู่อยู่พี่น้องแต่ว่าปูเพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับเนาะปูเพิ่นก็ว่าผู้ใหญ่ใจดีย้ำมาตัวเดิมนะครับพี่น้อง ครับย้ำมาตัวเดิมนะครับจังไปเบิ่งน้ำกันครับผม นะครับเนาะกับที่เอ่อนะครับผม ทางศาลปู่ดำเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่ากลับไปทางศาลปู่ดำมานะครับเพิ่นว่าอ่า แม่เพิ่นว่าบ่ต้องทายเด้อเพิ่นว่าเนาะครับพี่น้อง อ่ากะได้ตัวเลขปูเพิ่นว่ามานะครับผม แปด ศูนย์สอง นะครับเนาะกับ เจ็ดห้าพี่น้องที่ได้ยินนะครับเนาะ แปดศูนย์สองกับเจ็ดห้าเดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวเลขน้ำกันท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปูเพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับปูว่าเจ็บท้อง นะครับพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บอ่ะมาเบิ่งตัวเลขน้ำกัน ครับ ตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่น้องชุดนี้เป็นของผู้ใหญ่ใจดี ครับ เก้าปักหลักหน่วยล่างเด้อพี่น้องเด้อปูยำว่าปูบอกว่าเพิ่นยังยำตัวเก่าพี่น้องวิ่งวิ่งเก้านะครับชุดนี้เป็นของผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง ครับ เก้าอยู่หลักหน่วยพี่น้องศูนย์เก้าหนึ่งเก้าอันนี้คือ จับใส่เก้าหลักหน่วยนะครับเนาะเพิ่นเน้นคือศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้า แปดเก้า หกเก้า ครับเน้นนะครับเนาะ หลักสิบล่างเป็นคูได้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ วิ่งเก้าตัวเดียวครับ เก้าอยู่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับปูว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นย้ำเก้าอยู่หลักหน่วยตัวที่เน้นคือศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้า ครับ หลักสิบต้องเป็นคู่นะครับหลักสิบเป็นคู่ เน้นหาคู่ครับศูนย์เก้า สองเก้า สี่เก้า หกเก้า แปดเก้า เน้นเก้าอยู่หลักหน่วยนี่ครับชุดของผู้ใหญ่ใจดี ชุดของปูพี่น้อง นะครับเนาะอันนี้ของปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับผม บนวิ่งเก้ากับศูนย์ครับ นะครับผม มีสามเก้า หนึ่งเก้าสามหนึ่งอันนี้อยู่ในสูตรปูได้พี่น้องได้อนี่เป็นสูตรของปูศูนย์มีหาศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์ ครับ เน้นที่ห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ครับชุดของปู่ห้าเจ็ดแปด แล้วพี่น้องล่างกับเก้าตรงกับผู้ใหญ่ใจดีครับเก้าของปูเก้าหก ครับเก้าหกก็คือหกเก้านี่พี่น้องของผู้ใหญ่ใจดี เก้าอยู่หลักหน่วยของปูมีเก้าหกกับแปดห้านี่ชุดของปูห้าเจ็ดแปดพี่น้อง อันนี้ตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีนะครับชุดล่างอย่างเดียวเก้าอยู่หลักหน่วย นะครับแล้วก็ตัวเลขของปูดำนะครับทั้งแม่เพิ่นว่าบ่ให้ทายแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ไปนั่งฟังน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะปูเพิ่นว่าแปดศูนย์สองครับเลขเจ็ดหาอยู่หน้าเอิก นะครับเนาะอยู่หน้าอกนะครับเนาะครับนี่ครับเลขปูดำ ที่บ่าวเฒ่าพาไปนั่ง นั่งฟังเมื่อสักครู่นี้เนาะครับท่านผู้ชมครับแม่เพิ่นก็ว่าเอาบ่ต้องทายเด้อเนาะครับพี่น้องก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้ยินตัวเลขที่เพิ่นบอกมานะพี่น้องครับ แปดศูนย์สองกับ เจ็ดห้า นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นี่ครับอันนี้เลขปูดำนะครับผม นี่ครับ อันนี้ผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะเพิ่นให้วิ่งล่างเก้า นะครับ เก้าปักหลักหน่วยล่างท่านผู้ชมนะครับนี่ก็ อันนี้เป็นชุดของปูห้าเจ็ดแปดครับพี่น้องชุดบนล่างของปูห้าเจ็ดแปดนะครับปูเน้นบนหนึ่งหกสามหนึ่ง ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับล่าง เก้าหกกับแปดห้านะครับผม แคปหน้าจอนี่ผู้ใหญ่ใจดีย้ำแล้วครับ วิ่งเก้า เก้าหลักหน่วยล่างท่านผู้ชม อันนี้เลขปูดำเนาะพี่น้องเนาะ เอาท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าก็จะฝากไว้สำนีเนาะพี่น้องนะครับผมครับกับมาพาท่านผู้ชมครับมาหาปูหาเจ็ดแปดครับปูว่าปูบ่ค่อยสบายนะครับเนาะครับปูก็ว่าผู้ใหญ่ใจดีย้ำตัวเดิม หลับกับฟ้าท่านผู้ชมไปฟังนะครับเนาะครับ ปูดำเนาะพี่น้องเนาะครับแปดศูนย์สองกับเจ็ดห้า นะครับอ๋อขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณ ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนครับพอกันคลิปหน้าแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ